เราเคลื่อนที่ จุดระเบิดแล้วไปทางนู้นไปทางนู้น โอ้ โอเคถือว่ารอด ระเบิดนำ yes เยี่ยม เรียบร้อย นั่นแหละครับ สุดยอด โอเค